เสี่ยยะบ้านท่าจัดให้ครับผม พร้อมส่งมอบฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย ซื้อหนึ่งคัน เอาอีกหนึ่งคันไปส่งไม่ได้แถมนะจ๊ะนะครับ หมดแล้วโปรโมชั่นแถมมอเตอร์ไซค์พร้อมส่งมอบอำเภอบักขามนะครับ จังหวัดจันทบุรี ลูกค้าซื้อเงินสด ซื้อเงินสดกับเรานะครับผม ข้อดีเลย รับส่วนลดค่าแวตไปเลยจุกจุกมูลค่า สี่หมื่น กว่าบาท จัดให้ฟรีเลยนะครับลดไปเลย ภาษีพรบ ประกอบประกัน อันนี้ประกันบ่ได้เฮ็ดให้แต่ว่าภาษีพรบเฮ็ดให้นะครับพี่น้อง มอเตอร์ไซค์ก็ซื้อป้ายแดงด้วยนี่เพิ่นซื้อป้ายแดง เอาไปส่งให้มื้อนี้เลยนะครับอำเภอบักขามขอบคุณคุณลูกค้า ที่ให้ความไว้วางใจเชื่อใจกัน เดินทางมาเลือกรถเลือกเรือ แล้วก็ให้เอาไปส่งฮอดหน้าบ้านมาดีใจแฮงเสี่ยยะจัดให้เป็นกำลังใจเสี่ยยะพิมพ์คำว่า โคตรสุด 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 กดไลค์กดแชร์ไปครับพี่น้อง เอฟ ซี สวัสดีครับ